มีรายการที่ นะคะเคยไปถ่ายทำที่นครสวรรค์
แค่รู้แค่ดูก็พอไม่ตั้งท่ารอไม่เพ่งไม่เผลอ ตื่นรู้ไม่ใช่ความละเมอ
อันนี้เขาเป็นเนี่ยค่ะอาจารย์พจนานะคะ
กายใจของเธอตามความเป็นจริง
อันนั้นอาจารย์สุรวัฒน์นะคะอันนี้ก็เป็นพวก
ตามรู้ ลงใน กายใจ
นักศึกษานะคะ
เกิดอยู่ดับ
ที่ไปภาวนาที่นครสวรรค์
ไป ไม่เที่ยงถาวร ขยันรู้อย่ามัวเกี่ยงงอนไม่ช้าแน่นอนจะรู้สึกตัว รู้ลงปัจจุบัน ทันในกายและใจ เปลี่ยนแปลงก็ตามรู้ไป รู้สบายตามความเป็นจริง
ลองฝึกร้องนะคะฝึกร้องออกเสียงได้นะคะ เพลงเขาเพราะนะทำให้เพลงเขาเพราะขึ้นค่ะถ้าเราช่วยกันออกเสียงบ้างนะคะ
แค่รู้แค่ดูก็พอ ไม่ตั้งท่ารอไม่เพ่งไม่เผลอ ตื่นรู้ไม่ใช่ความละเมอ กายใจ
ลองออกเสียงหน่อยค่ะ
ของเธอ ตามความเป็นจริง ตามรู้ลงในกายใจ เกิดอยู่ดับไป ไม่เที่ยงถาวร ขยันรู้อย่ามัวเกี่ยงงอน
ลองดูนะคะแล้วดูเนื้อมันนะคะ
ไม่ช้าแน่นอนจะรู้สึกตัว รู้ลงปัจจุบัน ทันในกายและใจ เปลี่ยนแปลงก็ตามรู้ไป รู้สบาย
นะคะเวลารู้เห็นไหมคะให้รู้สบายๆตามความเป็นจริงนะคะมีอะไรเกิดขึ้นที่กายใจรู้ลงไปลงปัจจุบันเลยค่ะ
ตามความเป็นจริ ง รู้ ลงปัจ จุบั น ทันในความเป็นจริ
ความเป็นจริ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นสดๆตอนนั้นมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น
เปลี่ยนแปล งไปไม่หยุดนิ่ง ทุกสิ่ง
ค่ะทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วมันก็จะผ่านไปอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะมันผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไป
ที่ผ่านเข้ามา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ค่ะ อันนี้เป็นคาถาของหลวงพ่อนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น เขาทำให้เราฟังเนี่ยมีทั้งเสียงผู้หญิงและผู้ชายนะคะต่อไปก็จะเป็นเสียงไพเราะของผู้ชายเดี๋ยวจะให้เต้เป็นคนนำ ลองฝึกร้องนะเดี๋ยวร้องเดี๋ยวจะส่งไมค์ให้ทีละคนใครร้องไม่ได้เดี๋ยวจะปรับให้ไปร้องหน้าห้อง
แค่รู
ส่งเสียงดังๆหน่อย
้แค่ดูก็พอไม่ตั้งท่ารอไม่เพ่งไม่เพ้อ ตื่นรู้ไม่ใช่ความละเมอ กายใจของเธอ
เห็นไหมคะเขาให้รู้ลงไปที่กายกับใจแค่นั้นเอง
ตามความเป็นจริง
รู้จริงๆรู้ตามความเป็นจริง
ตามรู้ลงในกายใจ เกิดอยู่ดับไป ไม่เที่ยงถาวร
ไม่เที่ยง ขยัน
ขยันรู้อย่ามัวเกี่ยงงอนไม่ช้าแน่นอน
ไม่ช้าแน่นอนจะรู้สึกตัวเห็นไหมคะถ้าเรารู้ไปเรื่อยๆอีกหน่อยเราจะรู้สึกตัวได้
จะรู้สึก ตั ว รู้ ลงปัจจุบั
รู้ลงไปตรงปัจจุบัน
น ทั้งในกายและใจ เปลี่ยนแปลงก็ตามรู้ไป รู้สบายตามความเป็นจริง
เห็นไหมมีลูกเสียงด้วย ลองดูนะว่าเราชอบท่อนไหนตรงไหนของเพลงนี้นะคะ เนี่ยค่ะอาจารย์พจนา
แค่รู้แค่ดูก็พอ ไม่ตั้งท่ารอไม่เพ่งไม่เพ้อ
ถ้าใครเคยศึกษาเรื่องจิตตนครนะคะค่ะคุณจุ๋มจะเคยศึกษาจริงมันก็คือย้อนมาดูกายใจนะ
ตื่นรู้ไม่ใช่ความละเมอ กายใจ ของเธอ ตามความเป็นจริง
จิตตนครในตัวเรา
ตามรู้ลงในกายใจ เกิดอยู่ดับไป ไม่เที่ยงถาวร ขยันรู้อย่ามัวเกี่ยงงอนไม่ช้าแน่นอนจะรู้สึกตัว รู้ลงปัจจุบัน ทั้งในกายและใจ เปลี่ยนแปลงก็ตามรู้ไป รู้สบายตามความเป็นจริง รู้ลงปัจจุบัน ทันในความเป็นจริง เปลี่ยนแปลงไปไม่หยุดนิ่ง ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อ่ะทีนี้ทุกคนต้องร้องละไม่มีเสียง เห็นไหม คาราโอเกะแล้วร้องเลย อ่ะเต้เป็นต้นเสียงเลย อ๋อร้องเก่งมากค่ะ เสียงเพราะมากด้วย ฝึกร้องนะคะฝึกร้องนะคะ จริงๆแดดยังไม่ทำอะไรนะคะแดดไม่แข็งแรง ใครไม่หัดร้องเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ
รู้ ปัจจุบัน ทั้งในกายและใจ แรงก็ตามรู้ไป รู้สบายตามความเป็นจริง รู้ลงปัจจุบัน ทั้งในความเป็นจริง เปลี่ยนแปลงไปไม่หยุดนิ่ง ทุกสิ่ง ที่ผ่านเข้ามา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เขาบอกว่า
เบื้องต้นรู้กายรู้ใจ
ให้ไปฝึกร้องนะคะแต่ในคลาสเนี้ยเราจะไม่ให้ฝึกร้องนะคะเราจะให้เวลา2
เบื้องปลาย รู้
นาทีในการต่อ เพลงเนื้อเพลงให้ได้ ต่อแล้วดูว่าตัวเองรู้สึกยังไงอ้าวทุกคนนะคะแกะออกมานะคะ ยังไม่ต่อนะแกะออกมานะยังไม่ต่อเดี๋ยวเราจะจับเวลาให้เวลาแค่2 นาที ตายแล้วบอกให้ออกเสียงดังๆนะคะเตรียมตัวไว้วางไว้นะคะ แล้วก็ไม่ลอกกันบ้านกันด้วยนะ เอามาวางไว้นะคะวางไว้อ่ะทีนี้พร้อมยังวางไว้ออกมาจากซองแล้วนะคะอย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่อโอ้ยเต้เธอ อย่าเพิ่งต่อ อ้าวเริ่มนะคะจับเวลา อ้าว เริ่ม2 นาที ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อย่าลอกกันบ้านกันอย่าลอกกันบ้านกันต่างคนต่างต่อ ทำค่อยๆก็ได้เสียงดังเดี๋ยวเพื่อนรู้หมด โซลิดอย่าลอกกันบ้านกันนะโซลิดอ่ะ หมดไปแล้ว1
30
นาที ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตายแล้วจิตใจเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย อย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งแหมตื่นเต้นกันใหญ่เลย
5
ยัง
4
อีก3 วิ
3 2
หมดเวลา
หมดเวลา
เอาละสิเป็นไงล่ะให้ร้องไม่ร้องมีใครเสร็จบ้างคะยกมือขึ้น วางเสร็จ จุ๊บวางเสร็จจะให้ตรวจไหม อย่าเลย อ้าวให้อีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่งเอากี่นาที
นาทีเดียว
โอ้โหเอา10 นาทีเลย ไหวเหรอ10 นาทีเอาอีกแค่3 นาทีพอ นี่ มีการหลอกล่อด้วย เดี๋ยวหยุดก่อนนะคะคุณหมูอย่าเพิ่งตั้งให้ฟังอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเขาเครียดแย่เลย ช่วยกันร้องเร็วจะได้มีสัญญาณอยู่ในจิต ลงไปในกายใจ เกิดอยู่ดับไป ไม่เที่ยงถาวร
ขยัน
รู้อย่ามัวเกี่ยง
ไม่ช้าแน่นอนจะรู้สึก
เฮ้ยอย่าเพิ่งต่อดิให้ฟังเฉยๆไม่โกงไม่ได้ห้ามต่อนะให้ฟังเฉยๆ
ใจอะไรวะ ใจ
ฟังก่อนฟังก่อน
อันนี้มีหลักฐานเลย
เดี๋ยวเราให้เวลาต่อ
ไปดูใน YouTube นะครับหลักฐานนี้
ร้องสิต้องฝึกร้องฝึกร้องถึงจะต่อได้
ตายตายตาย มีพยานหลักฐานทั้งภาพทั้งเสียง
ถ้าต่อตอนนี้ไม่ยุติธรรมเกเร ขี้โกง ถือว่าไม่รักษาศีลนะตอนนี้เขาให้ฟังเฉยๆเขาไม่ได้ให้ต่อ
แปลว่าที่ต่อเสร็จแล้วต้องรื้อใช่ไหม
อ้าวคุณหมูกี่นาทีดีกี่นาที3 นาที
ความละเมอ แต่ใจ
ของ
อาจารย์มีพยานด้วยนะมีภาพมีเสียง
แหมคิดในใจสิ เป็นไงอาจารย์คม วันนี้เราจะมีเกมสนุกๆให้เล่นเพื่อย้อนดูกายใจตัวเองหลายเกมเลยนะคะ
ลงปัจ
เราฝึกสติเราต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้
จุบัน ทัน ในกายและใจ
ใครที่ถูกแล้วบอกนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเฉลย
ช่วยต่อไหมครับ
เอาเลยครับ
อ้าว อาจารย์หมูมีแกล้งด้วยนะอาจารย์หมูมีแกล้งโซลิดนะ
วิเดินสะดุด
เริ่มงงแล้วมีใครต่อได้ครบบ้าง
ต่อไม่ได้แล้ว
ต่อไม่ได้แล้วหมดเวลายังคุณหมู
อ้าย โอ้
ลงปัจจุบัน ทันในกายและใจ เปลี่ยนแปลงก็ตามรู้ไป ใครตามรู้บ้างจิตใจตอนที่ต่อเนี่ยจิตใจมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ใครอยากได้เฉลย ดูแค่ดูก็พอ ไม่ตั้งท่ารอไม่เพ่งไม่ ตื่นรู้ไม่ใช่ความระเมอ กายใจของเธอตามความเป็นจริง รู้ลงในกายใจร้องเพลงสิ
ไป ไม่เที่ยงถาว
รับรองทำแต่งเองแล้ว
ร ขยันรู้อย่ามัวเกี่ยงนอนไม่ช้าแน่นอนจะรู้สึกตัว รู้ลงปัจจุบัน
โค้ชเอกนี่จะแต่งเพลงได้ด้วยนะคะร้องเพลงด้วยพร้อมไหม
ทัน ในกายและใจ
พร้อมไหมพร้อมมา
เปลี่ยนแปลงก็ตามรู้ไป รู้สบายตามความเป็นจริง ถือลงปัจจุบัน ทันในความเป็นจริง เปลี่ยนแปลงไปไม่หยุดนิ่ง ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ทุกคนเก่งมากเล
เบื้องต้นรู้กาย
ขอบคุณ
ย
ครับ ขอบคุณครับ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลย
เป็นไงล่ะ
โอเค
บอกให้ร้องแล้วไม่ร้องกันเนี่ยเห็นไหม เป็นไงคะสนุกไหมคะ อ้าวใครเห็นจิตใจตัวเองบ้างตอนต่อเป็นไงบ้างขอสักสองคนเอาเจ้าเป้นี่ดีกว่าเป็นไงบ้าง รู้สึกอะไรบ้าง ตอนที่ต่อเนี่ยรู้สึกอะไรเห็นใจตัวเองบ้างไหม รู้สึกอะไรบ้างตอนที่ต่อนี้
สับสนนะครับ
รู้สึกสับสน
คิดได้แต่ทำนองแต่ว่าเนื้อร้อง เข้าไหนมันเข้าท่อนไหน
แสดงว่ามันคิดอย่างเดียวเลยใช่ไหม แล้วความรู้สึกอะว่าอุ้ยมันอะไรยังไงเนี่ยมันสนุกไหมความรู้สึก
สนุกดีครับตื่นเต้น
สนุกดีตื่นเต้นดีใช่ไหมคะเดี๋ยวขอน้องเมย์ดีกว่าน้องเมย์ต่อแล้วเป็นไงลูก รู้สึกอะไรบ้างมีความรู้สึกอะไรที่เราเห็นตัวเองบ้างไหม
วุ่นวายสับสนแล้วก็ลอกแม่ตลอด
เอาเป็นลอกแม่ตกลงว่าแม่สับสนหรือหนูสับสนคะเนี่ย
ทั้งสองคนเลยค่ะเถียงกันว่าเฮ้ยตรงนี้ถูกตรงนั้นถูก
แล้วใครเมื่อกี้ใครที่คะที่ต่อได้เมื่อกี้นี้บีใช่ไหมบี feeling บีเป็นยังไงบ้าง
ตอนร้องใช่ป่ะคะก็คือนั่งอยู่ข้างหลังเขาก็ไม่ค่อยเห็นเนื้ออยู่แล้วค่ะมันก็ต้องมโนเองก็เลยร้องได้เองเลยค่ะ
อ๋อมโนเองรู้เก่งมากเลยค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่พี่เอามาให้พวกเราเนี่ย เรียนรู้ว่าวิธีการที่เราจะดูกายดูใจเนี่ยมันดูยังไงนะคะ เดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวไปต่อให้เสร็จกันแล้วเดี๋ยวรู้สึกพี่จะเอากาวมานะคะเดี๋ยวถ้าไงเนี่ยก็ค่อยไปติดแล้วก็เอาไปฝึกดูนะคะว่ามันวิธีการดูกายดูใจมันดูยังไงนะคะในการที่ดูตรงเนี้ยพี่เอาสภาวะเนี้ยมาให้เราสะท้อนให้เห็นในชีวิตประจำวันว่ามันมีสิ่งอะไรมากระทบมีเหตุปัจจัยอะไรมากระทบเราก็แค่มาดูกายดูใจเรานะคะเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยพี่จะให้เบรกสัก กี่นาทีดี10 หรือ15นาทีเอากี่นาทีดีคะคุณหมู
10ก็พอนะครับ
10ก็พอนะคะเรามีกิจกรรมเยอะเพราะฉะนั้น10แล้วก็ทานขนมนะคะ อภินันทนาการจากคุณจุ๋มนะคะพวกเราโมทนาคุณจุ๋มคุณจุ๋มยังไม่มาโมทนานะคะกับให้กับทางบริษัทนะคะค่ะ อ้าวไปค่ะอย่าเพิ่งไปกังวลกับไอ้เพลงนี้ไปทาน